สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาเลนส์อเนกประสงค์สักตัวหนึ่งนะครับไว้ติดกับกล้องนะครับโดยที่เอาไว้ใช้ถ่ายภาพวิวก็ได้นะครับถ่ายภาพ portrait ก็ได้ วันนี้นะครับผมแนะนำเลนส์ระยะนี้เลยครับที่อยู่ต่อหน้าผมนะครับมันคือเลนส์ระยะ สามสิบห้า มิลรู้ไหมครับเพื่อนๆทำไมเราถึงเลือกระยะนี้ ระยะนี้ถือเป็นระยะที่เรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆครับเพราะว่ามันมีความกว้างระดับหนึ่งนะครับในองศาการรับภาพเนี่ยเราสามารถเก็บภาพวิวได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่ถึงขนาดเป็น ultra wide อย่าง ยี่สิบสี่ สิบห้า หรือ สิบสอง ต่างๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยที่บอกเป็นอเนกประสงค์เนี่ยมันสามารถถ่ายภาพ portrait ด้วยครับเพราะว่ามันสามารถถ่าย portrait ได้ครึ่งตัวเนี่ยกำลังสวยเลย แล้วเรายังสามารถเก็บฉากหลัง detail ของฉากหลังได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นระยะอเนกประสงค์ใครๆก็ทำออกมานะครับแต่ว่าวันนี้ผมเอาตัวนี้มาแนะนำเพื่อนๆรู้จักกันนะครับมันคือ Samyang นะครับ สามสิบห้า มิลนะครับแต่ว่าเขามาพร้อม เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสอง แล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสอบถามผมเข้ามานะครับว่าตัวนี้ไม่มีรีวิวหรอหรือว่าตัวนี้ไม่มี unbox หรอครับตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชำแหละให้ดูนะครับว่าตัวนี้คุณสมบัติมันเป็นยังไงน่าใช้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนแรกเลยนะครับเรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของเลนส์ระยะ สามสิบห้า มิลก่อน ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเลนส์ระยะ สามสิบห้า มิลเนี่ยถ้าเกิด f มันเป็น หนึ่งจุดสี่ ปั๊บเนี่ยเลนส์มันอาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเพราะว่าด้วยความที่ สามสิบห้า มิลเนี่ยมันเป็นกึ่งที่จะเริ่มวายแล้วนะครับแล้วก็ปรับ f เนี่ยให้มีความกว้างหรือรูรับแสงอยู่ถึง หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเลนส์มันต้องทำขนาดชิ้นใหญ่ขึ้นมาเพื่อเปิดรับแสงให้มากที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบนั้นนะครับดังนั้นเลนส์มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึงหรือว่าค่อนข้างยาวขึ้นมานิดนึงถ้าเราเทียบกับตัว ห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ สามสิบห้า มิลเนี่ยมันอเนกประสงค์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าอย่างตัว สามสิบห้า มิลของ Samyang ตัวนี้ที่เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับโดยที่น้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า กรัมครับผมมองว่า หกร้อยห้าสิบเก้า กรัมเนี่ยไม่ค่อยหนีจากเลนส์ทั่วๆไปในท้องตลาดเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมากกว่านิดนึงเพราะว่า Samyang เนี่ยออกแบบตัวนี้ให้เป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของฟิลเตอร์นะครับขนาดฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเปิดรูรับแสงกว้างกันได้สุดๆนะครับแต่ว่า Samyang เนี่ยตัวนี้เขาทำออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันสองแล้วครับตัวเวอร์ชันสองเนี่ยเขาใส่ปุ่มตรงนี้มาด้วยครับมันคือปุ่ม Custom Switch Mode นะครับซึ่งมีให้เลือกการใช้งานก็คือโหมดหนึ่งและโหมดสองตามสไตล์ของ Samyang เลยครับถ้าโหมดหนึ่งนะครับเราจะใช้วงแหวนด้านหน้านะครับเป็นตัวปรับโฟกัสนะครับถ้าเราใช้ในโหมดของ Manual Focus นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรากดใช้โหมดสองเนี่ยมันจะใช้วงแหวนด้านหน้าเนี่ยเป็นการปรับตัว Aperture นะครับเหมือนวงแหวน Aperture Ring ตัวหนึ่งเพราะว่าเขาใช้วงแหวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งวงแหวนเท่านั้นนะครับแล้วก็เลือกฟังก์ชันการใช้งานของวงแหวนเข้าไปนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มมาเลยมันคือเรื่องของตัวนี้ครับมันคือ Focus Hold ครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเนี่ยให้เลนส์เนี่ยรองรับการใช้งานวิดีโอได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูส่วนอื่นๆดีกว่าครับรอบนอกของเลนส์เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้ มันมีระยะ minimum focus นะครับ หรือว่าเข้าใกล้แบบได้ใกล้ที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าใกล้แบบมากๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะ โดยที่ความยาวจากด้านหน้าเลนส์นะครับ จนถึงท้ายเลนส์เนี่ย มันมีความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับเพื่อนๆ เวลาเราใช้ minimum focus distance เนี่ย เราไม่ได้นับจากตัวด้านหน้าเลนส์เป็นหลักนะครับ เราจะนับจากจุด mark highlight ของตัว body ของตัวกล้องนะครับ ก็คือ image sensor นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากด้านหน้าของเลนส์นะครับ ออกไปอีกประมาณ สิบเจ็ด เซนเนี่ย เป็นระยะที่เราสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดนะครับ ถือว่าตัวนี้เข้าใกล้แบบได้ค่อนข้างใกล้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มความชัดลึกชัดตื้นให้มากขึ้นได้นะครับ โดยการคุม depth เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเลนส์ สามสิบห้า มิลตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งในส่วนของ body ภายนอกของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เวอร์ชันสองเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เขาเซาะร่องใหม่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันเป็นสีเงินนะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันหนึ่งมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาใส่สิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชันหนึ่งมา ก็คือในเรื่องของตัวกันน้ำครับ weatherproof เขานะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันครับเพื่อนๆ ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Focus Hold นะครับ Custom Switch ทั้งหลายนะครับ จะมีตัวกันน้ำไว้ด้วย ดังนั้นเพื่อนมั่นใจเลยว่าเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันสอง ตัวนี้สามารถกันละอองน้ำกันละอองฝนก็ได้นะครับ รวมไปถึงกันฝุ่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่ามั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพของการป้องกันนะครับไปครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของโครงสร้างเลนส์หรือการออกแบบเลนส์ดีกว่าครับ เพราะว่าตัวนี้ Samyang เนี่ยเขาฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ดังนั้น สามสิบห้า มิลตัวนี้เขาพยายามอัดแน่นมาเรื่องของคุณภาพนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆนะครับ รวมไปถึง coating ด้วย เพื่อนๆจะสังเกตเลยว่า Samyang ช่วงหลังเนี่ยมีการปรับปรุงเรื่องของคุณภาพของการโฟกัสเนี่ยเยอะมากๆนะครับ โดยตัวนี้เขาทำงานแตกต่างจากเดิมนะครับ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยในตัว สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันหนึ่ง คือเรื่องของเสียงครับเพื่อนๆ แต่ตัวนี้หมดปัญหาครับ เพราะว่าเราได้ลองทดสอบแล้วเนี่ยเสียงไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าทำงานได้เงียบมาก เพราะเขาใช้ระบบโฟกัสแบบ linear step motor นะครับ ดังนั้นเนี่ยการโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นแบบทางเดี่ยวนะครับ มันจะทำให้โฟกัสได้เร็วขึ้นและเงียบขึ้น มั่นใจได้เลยครับว่าเสียงมอเตอร์มันไม่เข้าไปในตัวไฟล์วิดีโอแน่นอนครับ นอกจากนั้นนะครับด้วยความที่โฟกัสมันเร็วขึ้นแล้วนะครับการใช้งานในการถ่ายภาพด้วยระยะ สามสิบห้า มิลเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะถ่าย portrait นะครับหรือถ่าย street นะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าโฟกัสได้เร็วมากนะครับตัวนี้แล้วนอกจากนั้นนะเรื่องของความคมชัดผมต้องบอกเลยว่าการออกแบบชิ้นเลนส์ใหม่หมดนะครับตัวนี้เป็นชิ้นเลนส์สิบเอ็ด ชิ้นใน เก้า กลุ่มนะครับโดยที่เขาใส่ชิ้นเลนส์พิเศษเข้าไปถึง สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับในเรื่องของความคมชัดซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าการทดสอบความคมชัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละ F เลยครับเพื่อนๆตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับไล่ไปจนถึง เอฟ สิบหก เลยครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทดสอบกันไปนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างประทับใจตัว สามสิบห้า มิลมากๆนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คือทำความคมชัดได้ดีมากตั้งแต่กลางภาพนะครับ ไปจนถึงขอบภาพนะครับ ดังนั้นรายละเอียดต่างๆในการใช้งานนะครับ หรือเก็บรายละเอียดของภาพเนี่ยมันจะทำได้ดี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าระยะ สามสิบห้า ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ขอบภาพแบบไม่คมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่หวังผลได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อนอกต่างๆนะครับ หรือว่าโรงงานทดสอบมาแล้วนะครับ ตัว เอ็ม ที เอฟ Chart นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของผลสกอร์นะครับ ตัวนี้ถือว่าผ่านฉลุยเลยครับในเรื่องของความคมครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับเพื่อนๆ ด้วยความที่มันเป็นระยะ สามสิบห้า มิลต้องบอกว่าทุกค่ายนะครับเหมือนกันหมดคือลักษณะของเลนส์ สามสิบห้า เนี่ยมันจะมีอาการป่องกลางนิดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า สามสิบห้า มิลของ Samyang เนี่ยมันมีอาการป่องกลางมากหรือน้อยแค่ไหนครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองตีสเกลให้ดูนะครับ หลังจากที่เราดูมานะครับเพื่อนๆผมก็บอกได้เลยว่าตัวนี้มันมีอาการป่องกลางค่อนข้างน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไว้ใจได้นะครับกับการทำงานของตัวเลนส์ สามสิบห้า มิลตัวนี้นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญมากนะครับในการถ่าย portrait คืออะไรครับเพื่อนๆ ด้วยความที่การถ่าย portrait ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องถ่ายย้อนแสงนะครับแน่นอนเลย สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือวัตถุมันวาวครับหรือว่าการถ่ายย้อนแสงนั่นเอง ทีเนี้ย สามสิบห้า มิลเป็นตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดได้ก็คือเรื่องขอบม่วงนะครับ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าไอ้เจ้า Samyang สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันสอง ตัวนี้เนี่ยมันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเขาใส่ชิ้นเลนส์พิเศษมาถึง สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งแก้อาการขอบม่วงที่มันจะเกิดขึ้นด้วย ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากทดสอบไปแล้ว ผมบอกได้เลยนะครับว่าประทับใจมากๆนะครับ กับอาการขอบม่วงที่แทบจะไม่มีเลยนะครับ หรือมีเห็นน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเวลาการถ่ายภาพ portrait เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อนๆหลายคนคงไม่อยากมานั่งแก้ไฟล์ทีหลังใช่ไหมครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการประหยัดเวลาในการทำงานให้มากที่สุด ทีนี้เรามาดูส่วนต่อมาครับ ด้วยความที่มันสามารถถ่าย portrait ได้เนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็ถามมาเข้ามาเลยนะครับว่า bokeh มันเป็นยังไง ใสไหมกลมแค่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เขาออกแบบมานะครับให้มันมีใบ blade ด้วยกันอยู่ที่ เก้า ใบนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ย bokeh มันจะมีความกลมมนในลักษณะหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันจะใหญ่มันจะเล็กแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลา bokeh ของตัวนี้มันจะเป็นยังไงครับ ไหนๆเราทดสอบ bokeh กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องแฉกกันด้วยดีกว่าครับ แฉกเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับ หรือช่างภาพสาย Cityscape อาจจะ concern หรืออาจจะชอบนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปถ่ายตามที่แบบมีดวงไฟถนนต่างๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่า สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ที่เป็นเวอร์ชันสองของ Samyang เนี่ย เวลาเราหรี่รูรับแสงให้แคบลงเรื่อยๆเนี่ย แฉกที่ได้อะมันจะออกมาเป็นแบบไหนครับ แล้วแฉกมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ F ที่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ไปดูพร้อมๆกันครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเพิ่งบอกไปว่าเจ้าตัว Samyang สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันสอง ตัวนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าทำการปรับในเรื่องของโฟกัสใหม่หมดนะครับทำให้มันโฟกัสได้เร็วมากนะครับแล้วก็ทำงาน sync กันสุดๆนะครับกับตัว Sony เพราะว่าเขามี contact ไฟฟ้านะครับด้วยกันถึง สิบสอง จุดด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันสามารถทำงานกันได้อย่างลงตัวนะครับเรื่องของ ไอ เอ เอฟ นะครับก็รองรับด้วยเช่นกันนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ที่มันบอกว่ามันโฟกัสได้เร็วเนี่ยมันโฟกัสได้เร็วแค่ไหนเดี๋ยวผมลองโฟกัสวัตถุให้ดูนะครับว่าเวลาถ่ายในที่แสง outdoor ปกตินะครับและถ่ายที่แสงน้อยนะครับลองสวิตช์ไปมาดูนะครับว่าความเร็วในการโฟกัสเนี่ยมันจับภาพได้เร็วแค่ไหนครับเพื่อนๆไปดูด้วยกัน ของภาพที่ชอบเนี่ยเป็นแบบไหน ผมคิดว่า Samyang ตัว สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้นะครับที่เป็นเวอร์ชันสอง ของตัว Samyang เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับการใช้งานของเพื่อนๆหลายๆคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานสำหรับรับงานถ่ายภาพนะครับหรือว่าถ่ายเล่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นช่างภาพมืออาชีพใช้งานวิดีโอก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้วยราคาที่เปิดมาเนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะครับเมื่อเราเทียบกับเลนส์ค่ายเนี่ยทีนี้มาถึงนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดอันนี้เป็นคอมเมนต์ของผมเองโดยตรงนะครับว่าเลนส์ตัวนี้น่าใช้หรือว่าน่าซื้อแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ผมเจอมาเนี่ยบางครั้งนะครับเราซื้อเลนส์ไปนะครับเพื่อไปรับงานถ่ายภาพนะครับสามสิบห้ามิลคุณถ่ายได้หมดเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับเราสามารถทำงานได้ดีมากๆในที่แสงน้อยนะครับแล้วก็สามารถละลายหลังได้ดีมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสไตล์การถ่ายภาพใครอยากได้ portrait หน้าชัดหลังเบลอสวยๆนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับกับการผลิตเลนส์ของ Samyang ในช่วงหลังเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันออกมาเป็นเลนส์ Sony เอฟ อี หรือ Sony E mount เป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆจะมีคำถามเข้ามาว่าเฮ้ยแล้วถ้าต้องการใช้กับตัว Nikon Z ทำยังไง โดยปัจจุบันนี้เขามีเขาเรียกอะแดปเตอร์นะครับในการข้ามแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเลนส์ Sony อยู่นะครับ น่าจะใช้งานกับ body Nikon Z ได้นะครับ มันจะมีอะแดปเตอร์ที่เรียกว่า TechArt Adapter นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นมันคือ TechArt นะครับ ที แซด อี ศูนย์สอง นะครับ มันจะเป็นการอะแดปเตอร์ที่แปลงเลนส์ Sony E-mount ให้สามารถใช้งานบน Nikon Z ได้นะครับ ก็เป็นการทำให้ตัวเลนส์ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันสอง เนี่ยไปใช้งานบนกล้อง Nikon ได้ด้วยนะครับ หรืออะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งคือ Megadap นะครับ ก็คือตัว อี ที แซด สิบเอ็ด หรือ อี ที แซด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการหาซื้อนะครับ มันจะเป็นการแปลง Sony E-mount นะครับของเลนส์เนี่ยให้ไปใช้งานบนกล้อง Nikon Z ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นถือเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการจะทดสอบการใช้งานข้ามแพลตฟอร์มแบบนั้นเนี่ยก็ลองเข้ามาดูได้นะครับที่ Camera Maker เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอะแดปเตอร์สองตัวนั้นนะครับอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการจะทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ เวอร์ชันสอง นะครับหรือเลนส์อื่นๆของ Samyang นะครับก็ลองเข้ามาดูได้นะครับที่ Camera Maker หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็แอดไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนแล้วถามเข้ามาได้เลยครับที่ at Camera Maker ครับสำหรับเพื่อนๆนะถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับหรือการรีวิวเลนส์นะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เอาไว้นะครับจะได้รู้ว่าเวลามีอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยไม่พลาดนะครับที่ Camera Maker Channel ของเราครับขอบคุณครับ